สวัสดีค่ะ นี่คือใบรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ ตอนนี้เหมียวศรีได้รับ หลังจากที่เหมียวศรีฉีด ฉีดวัคซีนจอห์นสันแอนจอห์นสันแล้วก็ได้ใบรับรองแล้วนะคะ ก็คือ ไปไหนไปไหนก็สะดวกมากขึ้นค่ะ ต้องพกเหมือนบัตรประชาชนนะคะ ไปกินร้านอาหารเราก็ต้องใช้ใบนี้ค่ะ ถึงจะนั่งข้างในได้ค่ะ นี่ค่ะ เอามาให้ดูกัน ไม่ใช่ใบสแกนนะคะ นี่คือ ตรงที่สแกนโชว์ไม่ได้นะคะ เราจะโชว์เฉพาะ เนี่ยค่ะ หรือไม่ก็ใช้ใบใช้ที่เราสแกนในโทรศัพท์ เอาไปโชว์ที่ร้านอาหารก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ของเราจากเมืองเบอร์ลินนะคะ เยอรมันค่ะ เล่าสู่กันฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ เหมียวศรีก็จะมาพูดเรื่องการ เรื่องที่ได้ริบได้รับ วัคซีนนะคะ ก็คือฉีดวัคซีนเมื่อ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ วัคซีน เอ่อจอห์นสันแอนจอห์นสันนะคะ ก็ ของจอห์นสันแอนจอห์นสันก็คือรับ รับแค่เข็มเดียวนะคะ คือไม่ต้องไปฉีดซ้ำแล้วค่ะ ก็คืออาการเอฟเฟกต์ก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนั้นฉีดก็จะปวดที่ ปวดบริเวณแขนที่ฉีดช่วงที่เราฉีด เหมือนกับตัวยาวิ่งปื๊ดเนี่ยค่ะ ก็จะปวดอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นเขาก็ให้เรา พัก รอดูอาการประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ สิบห้า นาที ถึงถึง สามสิบ นาทีนะคะ ก็ ก็เช็คก็รอที่หน้าคลินิกแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆก็เลยเดินกลับบ้านค่ะ แต่พอมา มาถึงบ้านนะคะ ก็รู้สึก ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวค่ะ แต่ไม่ไม่ถึงกับ เป็นไข้นะคะ ก็ ก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ พักผ่อนค่ะ นอนพัก คือเหมือนปวด พอวันที่สองก็จะรู้สึกปวดหัว ปวดหัวแล้วก็ไม่ค่อยสบายตัว แต่ว่าไม่ได้เป็นไข้นะคะ ก็เลยกินยาพาราไปหนึ่งเม็ดค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ นอกนั้นก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอาการเอฟเฟกต์ใดๆนะคะ แล้วก็ วันที่สามก็ หลังจากพักสามวันนะคะ เหมียวศรีพักสามวันก็ไปทำงานได้ปกติค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีไม่มีอาการใดๆนะคะ ก็คิดว่าใครที่กำลังจะฉีดของ จอห์นสัน จอห์นสันก็ ก็ดีนะคะ คิดว่าดีเพื่อนเพื่อนๆที่ทำงานบอกว่าโชคดีที่ได้ของตัวนี้ค่ะ เพราะว่า มัน เข็มเดียวค่ะ แล้วก็ ก็แล้วแต่ว่าทางนี้เขา ทางคลินิกหรือว่าหมอบ้านที่นี่เขาจะมีให้แบบไหนนะคะ เพราะว่า ของเหมียวสีเองก็คือ ไม่ได้เลือกว่าจะฉีดของอะไรค่ะ แต่แต่คลินิกที่เราคลินิกหมอที่เราไปติดต่อนี่ก็คือเขาเขาฉีดตัวนี้ให้ค่ะ รวมทั้ง สามีของพี่เหมียวเองนะคะ ก็ฉีดตัวนี้วันเดียวกันเลยค่ะ ของเขาก็ไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรนะคะ วันที่สอง เขาก็ไปทำงานปกติค่ะ เนี่ยค่ะ จะมารายงาน รายงานอาการเอฟเฟกต์หลังจากได้รับ จอห์นสันแอนจอห์นสันเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จะมาพูดเรื่อง วัคซีน วัคซีนจอห์นสันอีกจอห์นจอห์นสันแอนจอห์นสันอีกนิดนึงนะคะ ก็คือก่อนที่เหมียวสีจะไปฉีดวันนั้นก็ตื่นเต้นนะคะ ก็กลัวนะคะ กลัวว่า เอ๊ะ เราจะได้รับเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะ เราจะเป็น บุคคลหนึ่งในล้านที่โชคร้าย เอ่อ คือ อาจจะเอฟเฟกต์รุนแรงหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิต เหมียวสีก็เลยเขียนพินัยกรรมขึ้นมาแบบ เขียนมาคร่าวๆนะคะ ก่อนที่จะไปฉีดนะคะ ก็เขียนประมาณว่า เออ เขียนพินัยเหมือนจริงๆก็ไม่ได้มีมรดกอะไรมากมายนะคะ แต่เผื่อลูก เผื่อ เออ เผื่อลูก เผื่อแม่ไม่รู้เนาะ ก็เลยเขียนประมาณว่า ที่ ที่ดินยกให้ลูก เงินในธนาคารยกให้แม่ ก็ขำๆนะคะ ทรัพย์ ทรัพย์สิน เอ้ย ไม่ใช่หนี้สินก็ยกให้สามีค่ะ ก็เขียนเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ให้สามี เซ็นเป็นพยานค่ะ เออ ก็น่าขำดีเนาะ เออ หลังจากที่เราไปฉีด สิบสี่ วันแล้วนะคะ ก็ เอาใบ เอาใบ เอ่อ เอาใบที่ ใบจากคลินิกอะค่ะ ใบฉีดจากคลินิกไปให้ที่ Apotheker เขา เขา เซ็นรับรองอีกทีนึง แล้วก็เขาจะส่งบาร์โค้ดให้เรา ให้เราสแกนเข้าในโทรศัพท์ก็คือ ก็จำเป็นนะคะ หลังจากคือ ก็คิดว่าใบที่เราได้ฉีดมานี่ก็ถือว่า สำคัญมากในการเดินทางไปไหนมาไหนกินข้าวหรืออะไรพกเหมือนบัตรประชาชนเลยนะคะ ตอนนี้ก็ เพราะว่า อย่างวันนี้ไปกินที่ร้านอาหารนะคะ ถ้าจะไปนั่งข้างในก็ต้อง เอ่อ เรามีใบเทสหรือไม่ก็ แต่ถ้าเราฉีดเรียบร้อยแล้วก็คือเข้าไปนั่งได้เลยค่ะ ก็แต่ก็ต้อง แต่ก็ต้องเอา ใบ ใบผ่านการฉีดเนี่ยค่ะ โชว์เขาก่อนค่ะ